ชุดคอมโบ แซลมอน
กินอะไรอ่ะ
หอยเชลล์ก็มี เชลล์ก็มี
ซื้อมากี่อัน
<laughs> มันถามอีกแล้วจะกินก็มากิน
ไม่ก็ถ่ายคลิปอยู่เดี๋ยวถ่ายคลิปก็กินหมดแล้วซื้อมากี่อัน
โอ้ยกล่องเดียว
โอ้โหอยู่กันกี่คน
เออก็มากินเถอะ
อยู่กันสองคนซื้อมากล่องเดียว
โอ้โหเวลาอย่างนี้ตลอด
เอาแค่นี้หวง หวงเหรอ
เอาเวลาเขาสั่งบอกว่าให้กินก็ไม่กินเวลาสั่งก็ไม่เอาเวลาทีเขาจะมาถ่ายคลิปก็เป็นอย่างนี้ เออ ก็เป็นอย่างนี้ตลอดเนี่ย
มันก็อย่างนี้ทุกทีแหละอ้วนซื้อมาก็ไม่แบ่งไม่เรียก
โอ้ยก็เรียกก็ไม่เคยห่วงหรอก
ก่อนสั่งก็ไม่ถาม อะไรก็ไม่รู้
เอามากินดิ
ไม่
เอาแยะงอนอีกแก เออมากิน
กินไปเถอะ
เนี่ยเอา เร็ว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 
ไม่ ก็กินหมดแล้วมันจะพออะไร
ก็มือมาหยิบดิ กินด้วยกันก็คุยไปเร็วๆมากินดิ นั่นกูว่าแล้วจ้ากูว่าแล้วเมทำฟอร์มด่าที่จริงก็อยากจะกิน
เอาน้ำจิ้มมาดิ
เก่งแต่กับกูนี่แหละมึงอ่ะ โอ้ยเนาะเอ้า โอ้เหงื่อแตกแล้วเนี่ยไม่ได้เหงื่อแตกเพราะกลัวเมียนะครับมันเผ็ดมันเผ็ด ผมปิดกล้องอะผมก็ฟันศอกแทงเข่าแล้วหอยโอ้ตาเตะ นี่เลย ดีอ่ะ
อยากกินอีกเหรออร่อย
ก็มากินดิ ตามเรื่องมาละ เจ้านี้อร่อยดีได้เยอะด้วย นี่ทุกคน ปู ก็อร่อย แซลมอน เอา เนี่ย เอามีตั้งหลายชิ้นก็มาแย่งเอา มันชอบแกล้งอ่ะ อร่อยอ่ะ ชอบลงไม้ลงมือ
ก็ไม่ซื้อมะเขือละ
ก็ถามแล้วว่า
อะไรก็ไม่รู้
ก็ถามแล้วว่าจะกินหรือเปล่าไม่กินไม่กินทะเลาะแต่ของกินวันๆนะโอ้ร้อยกว่าเรื่องเพื่อนๆทะเลาะแต่ของกิน
สั่งใหม่เลยนะ
เออ ได้เยอะไงคุ้ม ดูดิ โอ้โห นะ ดูเหงื่อผมสุดยอด คำนี้สำหรับทุกคน เด็ด ลองปะ
ไม่กล้า
แล้วแต่
มันเป็นไง
มันก็กรอบๆมันเนื้อหอย
กัดนิดนึงได้ไหม
เออ นะ เนื้อหอยทุกคนเนี่ยโฮตาเตะ
อร่อยดี
น่ะ เออ ตลอดเอาไปกิน
Thank you นะ
เออ เฮ้ยอย่างนี้ก็มีด้วยไหม โอเคบ๊ายบายทุกคนสำหรับคลิปนี้